รายงานผลการพัฒนาตามข้อตกลง ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา นายพินิจ บุดดาลี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยขยุงคุรุพาณิชย์วิทยาคาร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตสี่ ภาระงานตามที่กคศกำหนด หนึ่ง สังเกตการสอนและสะท้อนผลการสอนร่วมกับครูในกิจกรรมเปิดชั้นเรียน จำนวน สอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ สอง เป็นผู้นำกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ พี แอล ซี สอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ สาม นิเทศการสอนเพื่อเป็นพี่เลี้ยงการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับครู สอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ และจัดกิจกรรมเสริมสร้างการเรียนรู้และอบรมบ่มนิสัยผู้เรียน หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ การประเมินผลการพัฒนาตามข้อตกลง ส่วนที่หนึ่ง การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ด้านที่หนึ่ง การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ได้ดำเนินการจัดทำแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจของสถานศึกษา เพื่อส่งเสริมทักษะการเรียนรู้ของผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ผู้เรียนร้อยละ เก้าสิบ ผ่านการประเมินตามหลักสูตรสถานศึกษา ครูร้อยละ หนึ่งร้อย มีแผนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และมีแผนการจัดการเรียนรู้ตามแนว Active Learning อย่างน้อย หนึ่ง กลุ่มสาระการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสอง จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ได้ดำเนินการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น มีการนำหลักสูตรสถานศึกษาไปปฏิบัติจริงในการจัดการเรียนรู้ และคณะกรรมการบริหารหลักสูตรมีการนิเทศติดตามการใช้หลักสูตร โดยผู้มีส่วนเกี่ยวข้องร้อยละ แปดสิบ มีความพึงพอใจในหลักสูตรสถานศึกษาของโรงเรียน ตัวชี้วัดที่ สาม ดำเนินการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการวิเคราะห์ผู้เรียน การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ การเลือกสื่อและแหล่งเรียนรู้ ตามแผนพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูร้อยละ เก้าสิบ จัดทำรายงานการวิเคราะห์ผู้เรียน จัดทำแผนและบันทึกหลังแผน รวมทั้งจัดทำรายงานการใช้สื่อ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสี่ การส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีการติดตามประเมินผลการใช้สื่อโดยครูร้อยละ เก้าสิบ จัดทำรายงานการใช้และพัฒนาสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดห้า การนิเทศกำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา ได้ดำเนินกิจกรรมนิเทศภายในสถานศึกษา เพื่อกำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู ครูได้รับการนิเทศ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และมีการจัดทำรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา เพื่อเป็นการประกันคุณภาพการศึกษาภายในและภายนอก ตลอดจนดำเนินการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนตามมาตรฐานการศึกษา บรรลุตามเป้าหมายของสถานศึกษาร้อยละหนึ่งร้อย ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดหก การศึกษาวิเคราะห์หรือวิจัย เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ได้ดำเนินการขับเคลื่อนกระบวนการ พี แอล ซี ทั้งระบบ เพื่อแก้ปัญหาการจัดการเรียนรู้ โดยใช้นวัตกรรมในการบริหาร พัฒนาให้ครูจัดทำสื่อ นวัตกรรม วิจัยในชั้นเรียน เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา สู่การเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ด้านที่สอง การบริหารจัดการสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ สองจุดหนึ่ง การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย กฎระเบียบข้อบังคับ นโยบายและตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีการจัดทำคู่มือคำสั่งบริหารงาน มอบหมายงานบริหารจัดการสถานศึกษา ให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบายของต้นสังกัด นโยบายและจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตสี่ โดยมีผลการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการบริหารจัดการสูงกว่าร้อยละแปดสิบ ตัวชี้วัดที่ สองจุดสอง การบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ได้ดำเนินการพัฒนาระบบบริหารกิจการนักเรียนและส่งเสริมพัฒนานักเรียน โดยมีสารสนเทศเพื่อตัดสินใจ มีระบบบริหารจัดการ ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบ ส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนให้จัดตั้งสภานักเรียน และเครือข่ายผู้ปกครอง โดยผู้เรียนร้อยละเก้าสิบได้รับการพัฒนาตามศักยภาพ ตัวชี้วัดที่ สองจุดสาม การจัดการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน นำเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ในการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเข้าถึงและนำมาใช้ได้ทันที ด้านที่สาม การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ตัวชี้วัดที่ สามจุดหนึ่ง การกำหนดนโยบายกลยุทธ์การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมการบริหาร ได้ดำเนินการจัดทำแผนและดำเนินการตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา กำหนดนโยบายกลยุทธ์การบริหารจัดการสถานศึกษา จัดทำรูปแบบการพัฒนานวัตกรรม การพัฒนาการจัดการเรียนรู้โดยใช้ พี แอล ซี และเผยแพร่ให้แก่สถานศึกษาใกล้เคียง ได้อย่างมีประสิทธิภาพร้อยละแปดสิบ สิบ ตัวชี้วัดที่ สามจุดสอง การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา ได้ดำเนินการจัดทำรูปแบบการพัฒนานวัตกรรมและจัดการเรียนรู้ โดยใช้กระบวนการ พี แอล ซี และนวัตกรรมที่จัดทำขึ้นสามารถแก้ไขปัญหาพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียนได้ ด้านที่ สี่ การบริหารชุมชนและเครือข่าย ตัวชี้วัดที่ สี่จุดหนึ่ง การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ โรงเรียนมีการพัฒนาความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชน และเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีการประชุมผู้ปกครองและคณะกรรมการสถานศึกษาอย่างน้อยภาคเรียนละหนึ่งครั้ง ตัวชี้วัดที่ สี่จุดสอง การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โรงเรียนมีเครือข่ายความร่วมมือและผู้ที่เกี่ยวข้อง บริหารงานอย่างมีส่วนร่วม ระหว่างผู้เรียน ครู ชุมชน ได้รับการสนับสนุนด้านงบประมาณจากเครือข่ายผู้ร่วมพัฒนา จากหน่วยงานภายนอกไม่น้อยกว่า ห้า โครงการ ด้านที่ ห้า การพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ตัวชี้วัดที่ ห้าจุดหนึ่ง การพัฒนาตนเอง เข้ารับการพัฒนาตนเองและวิชาชีพเป็นประจำและต่อเนื่อง และเป็นผู้นำในการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ พี แอล ซี เช่น เป็นคณะวิจัยของสำนักงานเขตพื้นที่ในการอนุรักษ์ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม ตัวชี้วัดที่ ห้าจุดสอง การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ มาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา เช่น นางสาวปาริฉัตร พรสุวรรณ ได้รับโล่ครูผู้มีผลงานดีเด่นด้านปลั๊กโคดดิ้ง ระดับประถมศึกษา จากรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นางสาวศศิวิมล พรหมสิงห์ ครูที่ปรึกษาการประกวดชุดรีไซเคิล ได้รับรางวัลระดับชมเชย จากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ส่วนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทาย การพัฒนากลยุทธ์การบริหารจัดการ เพื่อเสริมสร้างการสร้างสื่อและนวัตกรรม เพื่อพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ของผู้เรียน โรงเรียนบ้านห้วยขยุงคุรุพาณิชย์วิทยาคาร สภาพปัญหา จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมา ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงปัจจุบัน ทำให้สถานศึกษาหลายแห่งต้องปรับรูปแบบการจัดการเรียนการสอน ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น และโรงเรียนบ้านห้วยขยุงคุรุพาณิชย์วิทยาคาร ก็เป็นอีกหนึ่งสถานศึกษาที่มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการสอนให้เหมาะสมกับสถานการณ์ มีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบผสมผสาน ออนไลน์ on hand และ on-site ทำให้ผู้เรียนเกิดภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ ส่งผลให้ผู้เรียนในระดับชั้นอนุบาล และชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก มีภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ โดยเฉพาะในรายวิชาภาษาไทย ด้านการอ่านออกเขียนได้ ซึ่งจำเป็นจะต้องมีการพัฒนาอย่างเร่งด่วน และการใช้สื่อนวัตกรรมประกอบการจัดการเรียนรู้ จะเป็นอีกแนวทางหนึ่งที่ช่วยพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ของผู้เรียน จึงมีการใช้กระบวนการบริหารตามวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ หนึ่ง แผน การร่วมกันวางแผนพัฒนาการจัดการเรียนรู้ สอง ดู การลงมือปฏิบัติตามแผนพัฒนางานและวิธีการที่กำหนดไว้ สาม เช็ค ตรวจสอบความคืบหน้าของสิ่งที่ได้ลงมือปฏิบัติไป และ สี่ Action ปรับปรุงหรือปรับเปลี่ยนวิธีการให้ดียิ่งขึ้น ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง การพัฒนาสื่อนวัตกรรมของครูที่เสริมสร้างทักษะการอ่านออกเขียนได้ของผู้เรียน โรงเรียนบ้านห้วยขยุงคุรุพาณิชย์วิทยาคารที่พัฒนาขึ้น สามารถยกระดับความสามารถด้านการอ่านออกเขียนได้ และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาต่างๆให้สูงขึ้น ระดับปฐมวัย ร้อยละแปดสิบ มีการพัฒนาด้านร่างกาย ด้านอารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ร้อยละแปดสิบ อ่านออกเขียนได้ลายมือสวย อยู่ในระดับดี ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ร้อยละแปดสิบ สามารถอ่านออกเขียนคล่อง ลายมือสวย อยู่ในเกณฑ์ระดับดี ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง ผู้เรียนมีผลการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก สูงกว่าระดับประเทศ ผู้เรียนมีผลการทดสอบระดับชาติ เอ็น ที ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม สูงกว่าระดับประเทศ ผู้เรียนมีผลการทดสอบ อาร์ ที ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง สูงกว่าระดับประเทศ ผู้เรียนมีผลการทดสอบการอ่านออกเขียนได้ อยู่ในเกณฑ์ระดับดีร้อยละแปดสิบขึ้นไป ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ในอยู่ในเกณฑ์ระดับดีขึ้นไปร้อยละ เก้าสิบจุดหกหนึ่ง ชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง อยู่ในระดับดีขึ้นไป ด้านการอ่านออกเสียงร้อยละ ห้าสิบแปดจุดเจ็ดศูนย์ การอ่านรู้เรื่องร้อยละ หกสิบสาม จุดศูนย์สี่ และการเขียนร้อยละ สี่สิบเจ็ดจุดแปดสาม ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม อยู่ในระดับดีขึ้นไป ด้านการอ่านออกเสียงร้อยละ แปดสิบสองจุดสามห้า ด้านการอ่านรู้เรื่องร้อยละ แปดสิบห้าจุดสองเก้า และด้านการเขียนร้อยละ เจ็ดสิบจุดห้าเก้า ประถมศึกษาปีที่หก อยู่ในระดับดีขึ้นไป ด้านการอ่านออกเสียงร้อยละ เจ็ดสิบสองจุดเก้าสอง อ่านรู้เรื่องร้อยละ เจ็ดสิบหกจุดสองห้า และการเขียนร้อยละ หกสิบจุดสี่สอง ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า อยู่ในระดับดีขึ้นไป ด้านการอ่านออกเสียงร้อยละ แปดสิบเจ็ดจุดหนึ่งสาม อ่านรู้เรื่องร้อยละ ห้าสิบห้าจุดหนึ่งเจ็ด และการเขียนร้อยละ แปดสิบเอ็ดจุดศูนย์สาม เขียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก อยู่ในระดับดีขึ้นไป ด้านอ่านออกเสียงร้อยละ แปดสิบแปดจุดห้าเจ็ด อ่านรู้เรื่องร้อยละ สี่สิบแปดจุดห้าเจ็ด และการเขียนร้อยละ เจ็ดสิบสี่จุดสองเก้า จากผลการวิเคราะห์ข้อมูลที่ได้จากการใช้กลยุทธ์การบริหารจัดการ เพื่อส่งเสริมการพัฒนาสื่อนวัตกรรมของครูที่ส่งเสริมทักษะการอ่านออกเขียนได้ของผู้เรียนโรงเรียนบ้านห้วยขยุงคุรุพาณิชย์วิทยาคารที่พัฒนาขึ้น สามารถยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาต่างๆให้สูงขึ้น อยู่ในระดับที่น่าพอใจ ลำดับต่อไปขอเชิญรับชมตัวอย่างการพัฒนากลยุทธ์การบริหารจัดการเพื่อส่งเสริมการพัฒนาสื่อนวัตกรรมของครูที่ส่งเสริมทักษะการอ่านออกเขียนได้ของผู้เรียนโรงเรียนบ้านห้วยขยุง